สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะฮะ อยู่กับเกมมือถืออ่า Dead by Daylight Mobile นะครับ ก็เกมมือถือนี่หว่านะครับผมก็ลงมือถือมากันเฉยเลยนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะครับใครที่ชอบแบบอ่าเกมนี้อยู่แล้วนะครับในใน พี ซี ใช่ไหมหรือในไหนไม่รู้จำไม่ได้ไม่เคยเล่นนะครับ ก็อ่ะลองดูแล้วกัน ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผมอ่านะครับก็เข้ามาแล้วนะครับนี่ก็มันเหมือนมีให้เลือกปะวะอ่ามีให้เลือกตัวละครเอาไว้เล่น ใช่ไหม ถ้าเป็นคนก็จะต้องหนีใช่ไหมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเจ้าไหนฆาตกรก็ต้องไล่ฆ่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันละกันเฮ้ยมันมีโหมดจัดอันดับด้วยวะไปดิจัดอันดับสิครับผม <laughs> ช่องเว็บอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะอ๋อเป็น skill เป็น skill เนาะอ่ายี่สิบเมตรเอา skill อะไรดีนี่แล้วกันครับมั่วๆไปนะครับผมก็ไปดูกันมาภาพก็ผมว่าก็ก็พอได้แหละเออนะครับแต่ว่าในแพลตฟอร์มอื่นน่าจะดูดีกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะเออไปลองดูกันเฮ้ยมาแล้วเว้ยพวกนี้ skill เต็มเราเพิ่งมาเล่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวว่ากันจัดไปมาแล้วครับอืม <coughs> มีส่งเสียงอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผมมาแล้วครับผมโรงเรียนประถมนิวิตก็ต้องซ่อมแซมใช่ปะซ่อมแซมก่อนเฮ้ยหายแล้วนี่กดไม่ตรงฆาตกรแม่งรู้เดี๋ยวใจเต้นใหญ่เลยโอเคซ่อมอย่างช้าเลยพี่น้อง มันไปไล่คนอื่นอยู่ปะวะ นะครับ เราซ่อมไปเรื่อยครับ ชิวๆ <laughs> ชวบเฮ้ย อีป้าเอ้ย กดไม่ทัน มีว่ะ หลบในตู้ก็ได้ หลบทำไมวะเรา ไปครับผม ต่อ อืม มันมีแมปปะวะ อ๋อมีกด มีกดให้ดูแบบ หมุนรอบตัวด้วยนะครับ โอเค จะเต็มแล้ว ไม่ใช่จะเสร็จแล้ว อืม มีมาจนได้ เกลียดจริงๆ อืม ไปไหนเฮ้ย ใช่แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยต้องหลบ ไอ้เหี้ยเขากรี๊ดกันใหญ่เลย ใจเย็นไว้ อยู่ในตู้ใช่ไหม ใช่ใช่ อืม ไปไหนกันแล้ววะ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย เอาเหี้ย เอามันเห็นกูแล้ว โอ้ my god ดิ้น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  ดิ้นดิ้นดิ้นเธอทำไงวะ อ๋อ ต้องรัว โอ้โห ไม่ เฮ้ย ไม่ทันแล้ว โอ้โห สู้มัน สู้มัน โอ้ ใครวะน่ะ โอ้โห ร้องลั่นกันเลยทีเดียว โอ้ โอ้ ขยับตัวได้ไหม ไปดีครับ หลบก่อน ไปแล้ว ไปก่อนเพื่อน ไปพื้นตัวที่ไหนดีวะเนี่ย ไปไหนเนี่ยแถวๆนี้ ตามกูมาไหม มันมีเวลาให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ พื้นตัวก่อนครับ ไปละ อ๋อมาช่วยกูก่อนไหม กรีดกันใหญ่เลย <laughs> แล้วเราควรมาฟื้นตรงนี้ไหมเนี่ย ไอ้มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นไม่เป็นไรครับ <laughs> เฮ้ยไม่เห็นจริงๆใช่ไหม ขอความช่วยเหลือ อย่าเพิ่ง ขอความช่วยเหลือยังไง ฟื้นตัวดิ อ่าชิบหายแล้วเห็นกูไหมเนี่ย ถ้าพลังมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ ชิบ ขอความช่วยเหลือยังไง ฟื้นตัวไม่ได้จ้ะ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย คานใหญ่เลย อือหือ ไม่รู้ฟื้นยังไง หรือว่าต้องมีคนมาช่วยเราอย่างเดียวหรือเปล่าครับมันไม่รู้นะ อ่ะลองดูไปเรื่อยๆแล้วกัน จบจบ มามีคนมาช่วยแล้ว เราต้องทำไง ตามหาใคร ปึ๊บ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 มันไม่มีทางไปเลยเหรอ ไปไงวะนี่มาแล้วมาแล้วเจอคนแล้ว เฮ้ย หาย เดี๋ยวมันเห็น มาแล้วครับย่องไป โอ้มันเห็นแล้วชิบหายแล้วครับผมเออเอา my god โอ้ โอ้อยู่ไหนโอ้มันตามอ้าวชิบหายแล้วเอาไงดีวะ วิ่งเอ้ยเหี้ยติดอืมจบกัน จบเลย มันไม่สนใจเราวะ กระดึบไปก่อนกระดึบเข้าป่า เป็นตัวเราเข้ามาช่วย อืม จบแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคประมาณนี้งงเลย มามาเอาใหม่เอาใหม่ มา เมื่อกี้ก็งงๆนะ คราวนี้ลองเป็นไอ้ฆาตกรดูบ้าง มาแล้วครับผม ลองแสดงการบำบัดคืออะไรวะ มา เราก็ วิ่ง ไปใกล้ๆพวกเครื่องพวกนี้ <laughs> ใช่ไหม ทำอะไรได้บ้างวะ ชวบ โอ้วางกับดักนี่เอง เฮ้ย เจอแล้วไอ้หนู เสียบ เข้าให้ เฮ้ย ไปไหนละ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไปไหนแล้ววะ อืมไวจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงหัวใจเต้นครับผม ตึกตึกอยู่แถวนี้ มองยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปไหนจ๊ะ ฮึ เฮ้ยไปไหนวะ อ่า นั่นไง หายไปอีกแล้ว ไอ้นี่ เอ้า โดนซะเอง อยู่ไหนวะ มานี่ ทำลายก่อนเลย เก็บมาด้วย มาแล้วครับ เนี่ยมีโดนกับดักตัวเองด้วยบ้าบอให้สุด แป๊บหนึ่งนะ แท่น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 เกี่ยวอยู่นี่ เออ ไป นั่นแหละไอ้หนู ทิ่มสักที อย่างโหดอย่างโหด เฮ้ย มีว่ะ มีการขยับเขยื้อนกูเห็นแล้ว เราเห็นนายแล้วไปไหน มันไม่ใช่เลยมันไม่ได้เลย ไม่ถนัด <laughs> พูดเลยนะครับ ว่าไม่ถนัด มันช่วยกันไปแล้วใช่ไหม อ่ะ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 เห็นนะ มันนี่ ใจเย็น ไอ้หนู เกมโหดเหี้ยมมาก <laughs> ไปไหน นายต้องมาช่วยเพื่อนนี่แหละ ชุบชุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี มีกัน มีกัน เห็นอยู่ตรงนี้ มันมันฟันยากฟันเย็นอย่างนี้ เจ็บมาก นั่นแหละ ไปใกล้ๆกัน อยู่ไหนดี อ่า นี่แล้วกัน ต้องมีใครไปช่วยแล้วละมั้งนะ จริงด้วย อืม แหม่มันช่วยกันอีกแล้วเว้ยเฮ้ย ไปไหนวะเฮ้ย <coughs> โอ้ย มองยากจัง <laughs> มองยากจังเลยครับผม เราไปทำลายเครื่องก่อน ทำลายได้ไหม <coughs> ก็งงๆดีนะ เออ นะครับ เฮ้ย <coughs> นี่ไปไหนหมดวะ เฮ้ย ช่วยไปแล้วเหรอ ผมนี่ขึ้นเลย ไปไหนหมดวะเฮ้ย ไอ้ตรูด <coughs> เฮ้ย อ่ะ ด้านหลัง ด้านหลัง มี มี มีครับผมทุกท่าน มีอะไรเกิดขึ้น ต้องหนีเกิดขึ้นแล้ว อ้าว ชิบหายแล้ว อยู่ตรงไหนล่ะเฮ้ย <laughs> งงอ่ะ โอ้ยังมึน มีการมีเสียง มีเสียงครับผม มันมีเสียง นั่นไง อื้อหือ ไปแล้ว หาวะ พวกเจ้าไปไหน อื้อหือ อืม มองยากเหมือนกันนะเนี่ย อีกแล้วเหรอ อีกแล้วหรือ อยู่ไหนกันหมดวะ ทำ ทำลายก่อน ทำลายก่อน <coughs> นี่ปวดหัวเลยครับ ยังไงวะเฮ้ย ไปไหนกันหมดวะ โอ้โห ขึ้นเลยนะเนี่ย ขึ้นเลยนะเนี่ย <coughs> เอ๊ะ ทำไมมีควัน นั่น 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 เจ้า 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 ตาม ตามสิครับ อย่างนี้ ตามสิครับ อย่างนี้ ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย เดินผิด โอ้โห จบเลย ไหนแล้ววะ แม่ นี่ขึ้นเลยครับผม อ้าว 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 ไม่โดนด้วย ช้าด้วย ฟันปุ๊บช้าปั๊บ ชึบ ชึบ เนี่ย เฮ้ย เจอแวบๆครับผม เจอแวบๆ ผมเจอแวบๆ ผมเจอแวบๆ อืม ไปไหน ไปนู่นเลย ไม่ตายว่ะ มานี่ มานี่ ไม่อยากมาตะเก๊ก จับมา นั่นแหละ อ้าว อีหนู ไปหน่อยเฮ้ย วางเจ้าก่อนก็ได้ มาด้านนี้ดีกว่า เฮ้ย เอาตรงนี้ดีกว่า อะไร ใครเนี่ย อือหือ หลุดจนได้ใช่ไหม นั่นไง วิ่งเป็นเส้น ตรงแบบนี้ โอ้ยังจะเก๊กอีก หยิบมา เออ นั่นแหละ ต้องรีบแขวนฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้เบี้ยวเบี้ยวหมด ทางเทิง หลุดอีกแล้วอะไรวะ อือหือผมนี่ขึ้นเลยนะ ทางออกมันจะได้แล้วนี่หว่า มา ไม่สิหือ โอ้ยเนาะจะเช็ดเลือดหาป้ามึงนะ อ้าวไอ้นี่ เรื่องของแกแล้วกัน เก็บขึ้นมาใหม่อืมมา เฮ้ย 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 หนีได้แล้วเหรอเนี่ยโอ้ไม่ โอเคครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกัน เออ งงๆนะแม่งบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะมาดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะผมก็มีในเรื่องของนี่ เปลี่ยนอ่า เปลี่ยนตัวละครได้นะครับก็ต้องใช้งงใช้เงิน อะไรซื้อกันนิดนึงแหละ เออนะครับก็มีหลากหลาย ตัวละครนะครับ ซึ่งเลเวลนี่ก็คงคิดว่าน่าจะเล่นไปเรื่อยๆแหละ นะครับผม ประมาณนี้ อันนี้แล้วเนี่ยมีซื้อแพ็กเกจด้วยโอเค นะครับผม คนก็เหมือนกันนะครับมีให้เลือก หลากหลายนะ อืม นี่เห็นไหมเพียบเลยนะครับ นี่ โอเคเลยนะครับ แต่ละคนก็คงจะ skill ไม่เหมือนกันนะดูดูแล้ว นะฮะโอเคอันนี้เป็น costume ครับผมไม่มีอะไร นะครับแล้วก็อันนี้อุปกรณ์อ่าอุปกรณ์นะยังใช้ไม่ได้ นะจ๊ะ อันนี้คืออะไรสามเหลี่ยม ช่วย ร้านค้าเลือดนะครับผู้รอดชีวิตก็ต้องซื้อเอาไปใช้นั่นแหละ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน พิธีกรรมครับผมก็คงจะเป็นในเรื่องของ quest นี่อะไรแบบนี้นะครับประจำวัน quest ผู้เริ่มต้น กล่องจดหมายนะไม่มีอะไรแล้วก็อันนี้ชวนเพื่อนเล่นใช่ไหมใช่ใช่อันนี้ระบบเพื่อนนะครับ add เพื่อนยังไงก็พิมพ์ชื่อได้เลยแบบนี้นะครับหรือจะมีแบบ ช่องแนะนำก็ได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็มีตัวเลือกครับก็เป็นพวกกราฟิก อ่ะอะไรประมาณนี้ อ่านะครับภาษาไทยนะครับกราฟิกก็สูงสุดก็ได้แค่นี้นะครับผมตามเครื่องนะประมาณนั้น ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น ล็อกอินรายวันนะครับประมาณนั้นแล้วก็พวกร้านค้านะครับ เข้าร่วมไล่ล่ากับตัวละครที่เลือกอ่าโอเคก็ตามนี้เลย อืมมีอะไรอีก อันนี้คือเลเวลเรา ใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นพวกเริ่มโหมดเกมนะ มีกำหนดแข่งนู่นนั่นนี่อะไรเองได้หมดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dead by Daylight Mobile เออนะครับ ไปลองเล่นดูนะครับผม ใครที่ชอบนะ โอเค จัดไปตามนี้ วันนี้ก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปละ